สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ นี่ครับมารีวิวเจ้านี่เลยครับ TV 259 ครับล็อตญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ กล่องนี้นะครับก็มีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ โมเดลเสาฐานครับผม นั่นก็คือตัวโมเดลนั่นเองครับดูนี่ฮัทนะครับผมนี่เป็นพ่อครัวนะครับ กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองครับ นี่เป็นไงครับรายละเอียดครับสวยมากครับ อันนี้เป็นตาปั๊มของเขานะครับ นี่ แล้วก็ดูใบหน้าครับ มีความเก๋าเป็นคนเจอ ผลไม้ปีศาจผลความมืดนะครับ แล้วก็โดน ทัช แย่งไปนั่นเองครับ นี่สวยมากๆ แล้วก็ตัวเสานะครับ เสาจะเป็น C นะครับผม จะเขียนว่า C อยู่นะฮะ แล้วก็ตัวฐานครับ จะเป็นบันเปโต2013 Made in China C นะครับ ตรงกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราประกอบให้ดูครับ นี่ครับ ด้านหลังยังมีรูอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ ง่ายมาก ชึบนะครับ แล้วก็ เติมลงไปครับ อันนี้เขาจะมีหมุดนะ ระวังนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัดถอยด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ